แล้ว คู่เอกของรายการ ก้องภูธร น.นพหิรัญพบกับวีระพลเล็ก เอ็กซิดิคอนยิม 114 ปอนด์ครับ คู่แล้วเป็นคู่ชิงที่ 3 มวยรอบครับ แต่คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบ ครั้งล่าสุดนี่เป็นทางด้านก้องภูธร น.นพหิรัญเอาชนะคะแนนคว้าแชมป์มวยรอบมาได้ วันนั้นวีระพลเล็กบอกข้องใจเหลือเกินครับวันนี้เลยขอมาล้างตา แต่มาดูฟอร์มกันนิดหนึ่งครับก้องภูธร3ฟอร์มหลังนี่แพ้คะแนนกาก้าธนสุรนครนะครับชนะคะแนนยอดแสนชัยสโสพิษล่าสุดก็ชนะคะแนนวีระพลเล็กนี่แหละครับ คว้าแชมป์มวยรอบมาได้ส่วนวีระพลเล็ก3ฟอร์มหลังแพ้คะแนนเมืองเพชร FA Group ชนะคะแนนก้องภพทอพราน49แล้วก็ล่าสุดแพ้คะแนนก้องภูธร น.นพหิรัญ คุณนัทเพชรลุมพินีครับ ขึ้นถอดมงคลให้นี่เสียชัยเอ็กซิดิคอนยิมครับขึ้นถอดมงคลให้กับวีระพลเล็ก ขึ้นมาเลทวีระพลเล็กเป็นต่อ19กรรมการพันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรเป็นผู้ห้ามบนเวทีครับ ขึ้นมาชมกันยก3เลยคุณผู้ชม2ยกผ่านเนี่ยเป็นทางด้านวีระพลเล็กต่อ 3-2 นะครับ เป็นลูกแข็งแรงครับถึงแม้จะเสียเปรียบช่วงชก ก้องภูธรเป็นมวยฝีมือ ได้เปรียบช่วงชกวันนี้จะทำได้ดีขนาดไหนอ้าวมีบวกศอก วันนี้เสียหนาวบอกข้องใจนักจัดให้เป็นคู่เอกเลยครับ ถีบสกัดเลยครับก้องภูธร ฟันศอกขวาจังหวะบวกแบบนี้อันตราย ดูครับยังนิ่งครับก้องภูธรโอ้ยโดนหมัดซ้าย ซ้ายตรงๆนี่ มีสิทธิ์หล่นได้เลยนะครับ ก้องภูธร ว่ายังไงต่อยขวาคืนมายังมีลูกโต้ลูกเถียงครับ ลูกเล็กซ้ายพลาดเป้า อ้าวยังไงครับ ใช้ฝีมือสู้แล้วครับ สำหรับก้องภูธรไม่ปะทะครับแกก็ถอยไปเรื่อยๆแต่ต้องเรียนก่อนเลยว่าลุมพินีนี่ให้เครดิตมวยเดินนะครับ อ้าวแล้วแตกด้วยครับโอ้โหวีระพลเล็กไปโดนศอก แตกเสียแล้วครับ โอ้แบบนี้ ก้องภูธร ชอบเลยครับคู่ต่อสู้แตกมีตำหนิแล้ว น่าจะชกสบาย ว่ายังไงเอาโดนศอกซ้ายเมาครับแบบนี้แล้วยำเลยครับมีโอกาสแล้วเอาอยู่หรือไปวีระพลเล็กโอ้โห โดนชุดนี้ แทบสุดครับ ก้องภูธรนี่ดักออกอาวุธและวินาทีทองนี้ครับอยู่หรือไปครับบวกเอาก้องภูธรก็โดนเหมือนกันเอาวินาทีนี้ใครอยู่ใครไปแล้วครับ บ้าเลือดซะแล้วครับวีระพลเล็ก เอายังไงครับอยู่หรือไปครับ วีระพลเล็กไล่ทุบแล้วก้องภูธรโดนแล้วบีเซโดนปลายคาง อัปคัดซ้ายซ้ายตรงขวาตาม เอา อาการนี้ไม่ค่อยสู้ดีซะแล้วครับ โอ้โหทั้งคู่นี่โดนไปเป็นมึนครับ วีระพลเล็กเอ้าโดนอีก หมดยกที่3โอ้โหสนุกจริงๆครับคู่นี้ แต่มีแผลแตกครับคุณผู้ชมครับ ต้องห้ามเลือดกันก่อนครับสำหรับทีมงาน เอ็กซิดิคอนยิม ไปพลาดโดนศอกครับ ว่าแต่ยังดีนะ วีระพลเล็กไปโดนชุดนั้นเกือบหล่นเหมือนกันแต่ฟื้นมาก้องภูธรโดนไปก็เกือบลงครับ โอ้โหคู่นี้สู้กัน เลือดตกยางออกครับถูกอกถูกใจแฟนมวยชาวไทยและก็ชาวต่างชาติทีเดียวครับ มาดูครับยกที่4ยกนี้ต้องมีบทสรุปแล้ว ถีบเอาไว้ไม่ให้เข้าดักครับ ใช้ลูกฝีมือครับดักเตะซ้าย เอาละล้มลงไป เดินเนี่ยแม่ก้องภูธรก็ไม่อยากปะทะครับ ก้องภูธรนิ่งเลยยกนี้ ถอยไปเรื่อยครับถีบเอาไว้ ยกที่ผ่านมาจบลงนี่เป็นทางด้านก้องภูธรนี่ได้เปรียบ 5-4 นะครับ ยกนี้ถีบไม่เข้าเลยครับ แต่วีระพลเล็กจะหาทางทำยังไงครับ ยังหาช่องทางทำไม่ได้ เอาต่อยซ้ายหนีลุ้นเลยครับโดนสวนเหมือนกัน โอ้โห เอาเสียวครับช่วงนี้ มีจังหวะบวกด้วยโอ้แต่วีระพลเล็กไฟนี้ต้องเรียนตามตรงเลยว่าช้ำครับ เริ่มช้าลงแล้วครับวีระพลเล็กตอนนี้ โอ้โห ซ้ายโดนซ้ายครับแม่โดนหมัดซ้ายนี่เซถลา ไม่เข้าแล้วครับ โอ้ช้าลงไปเยอะเลยเอ้าโอ้ยลูกนี้เสียหลักเขินเลยครับ อย่าทำเป็นเล่นแล้วครับก้องภูธรหมัดมวย วีระพลเล็กนี่แกยังไม่ยอม ขออีกสักทีนะ โอ้แต่ส่วนใหญ่นี่ล้มทั้งนั้นครับตอนนี้ หมดยกที่4ครับ โอ้โหหมดยกนี้นี่ขาดลอยครับ มีฉีดยาทางด้านวีระพลเล็กเนี่ย200,000ด้วยครับ ต้องดูว่าเข็มนี้เข็มใหญ่ด้วยครับ จะมาไม่มาครับวีระพลเล็ก เดี๋ยวไปสรุปผลการแข่งขันในคู่อื่นๆนะครับคู่แรกเนสสิทธิ์เจริญทรัพย์ก็ชนะน็อกบัวหลวงสิทธิ์จากกุ้งยก3มิสเอ็มเพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะน็อกแสนคมปุ๋ยยีนาดียก2เพชรริมโขงชอพินราชชนะน็อกก้องกรุงต่อคงอินในยกที่3ชโยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแพ้คะแนนยอดชันยุทธพอทองบุราณขุนหารสิทธิ์ธงศักดิ์ชนะคะแนนโรเล็กสิทธิ์2พี่น้อง และก้องภพทอพาน49ครับแพ้คะแนนยอดแสนชัยสโสพิษนะครับยอดค่าผ่านประตู 850,360 บาทชาวต่างชาติ282 คนนะครับ มาชมครับยกสุดท้ายครับ วีระพลเล็กได้ฉีดยามา 200,000 ครับผ่านไม่ผ่านชมครับ นี่ครับแม่ใช้ฝีมือสู้นี่เข้าไม่ติดเลยวีระพลเล็ก พยายามอยู่ ต้องเดินแล้วครับบี้หนักๆแล้ว ก็ช่วงท้ายแล้ว กรรมการพันเอกพงษ์พันธ์ก็แยกออกมาครับ เอา ดูครับหมัดยังมี โอ้หมัดนี่ ฉวัดเฉวียนไป ฉวัดเฉวียนมาดูครับ ได้เสียวเลยครับ มีมาแล้วนะฮะล็อกถล่มเนี่ย รอสัญญาณระฆังยกสุดท้ายครับ หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้าย Final round.
สำหรับแฟนมวยครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับศึก SMM เจ้ามวยไทยครับ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทางหน้าจอ SMM TV ก็ติดตามกันได้นะครับคู่เอกยอดมงคลเจอกับสายลมน้อย ก็ห้ามพลาดนะ 11 โมงตรงนะครับแฟนมวย พรุ่งนี้ครับเป็นทางด้านก้องภูธร
ผลการตัดสินชั่วโมงที่ 7 นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน
น.นพหิรัญนะครับชนะย้ำแค้น ทางด้านวีระพลเล็ก เอ็กซิดิคอนยิมไปอีกคนนึงครับขาดลอยครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกุมารดำชัยชนะทัศมีพร้อมกับทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ